สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่ช่องชมรมคนรักโหราศาสตร์นะคะ พบกับอาจารย์ก้อยเลขมหัศจรรย์พลังเปลี่ยนชีวิตค่ะ
ครับอาจารย์พงศกรเปิดชะตาพลิกชีวิตครับ
ค่ะสำหรับในเทปนี้เรามาดูกันนะคะ ว่าดวงคนแย่ต้องแก้ยังไงค่ะ
เทปนี้ เป็นเทปต่อจากไพ่ยิปซีพลังจักรวาลนะครับอาจารย์ก้อยของอาจารย์ก้อยก็ต้องบอกว่าเทปนี้ชื่อคนดวงแย่มีทั้งหมดกี่วันครับอาจารย์ก้อย
ค่ะ มีทั้งหมด 5 วันค่ะ
แย่ยังไงอะไรยังไงบ้างครับ
มาเริ่มกันที่วันอาทิตย์ก่อนเลย อ้าว เดี๋ยวจะสับสนนะคะ คือดีก็ส่วนดีไป ส่วนแย่ก็ส่วนแย่ไปนะคะ มาแก้กันนะคะ
ครับ
สำหรับคนเกิดวันอาทิตย์เนี่ย ให้ระมัดระวังเรื่องของตัวเอง ระวังตัวเองเนี่ยจะเจอเหตุการณ์ไม่คาดฝัน เจอแบบเข็มขัดสั้นน่ะ ประมาณอย่างนี้ คิดไม่ถึงว่าอะไรจะเกิด ต้องตั้งสติให้ดี คนเกิดวันอาทิตย์มีสติแล้วเราต้องมีสตางค์ด้วยนะคะ ก็คือ ไปแก้โดยที่การที่ เช่น ไปทำบุญเกี่ยวกับโรงพยาบาล วัดศาลา อิฐหินปูนทราย อย่างนี้ได้หมด เขาสร้างโรงพยาบาล เขาสร้างวัด สร้างเมรุ สร้างศาลา สร้างอะไรที่เป็นประโยชน์ต่อมวลชนหมู่มาก ให้ไปทำเลยค่ะ ตามกำลังศรัทธาของเรานะคะ ถ้าท่านใดไม่มีกำลังทรัพย์ ให้ไปขัดห้องน้ำวัด ห้องน้ำสาธารณะค่ะ
คนวันที่2แล้วครับอาจารย์ก้อย
ค่ะ คนวันที่2ได้แก่วันจันทร์ค่ะ ค่ะ คนเกิดวันจันทร์เนี่ย ต้องบอกก่อนว่าจะกระทบเรื่องงานโดยตรงเลยนะคะ คนเกิดวันจันทร์เนี่ยอาจจะโดนลักษณะที่ว่าโดนแทงข้างหลัง หรือมีเรื่องทำให้ผิดหวังเกี่ยวกับเรื่องของงาน ตั้งความหวังอะไรไว้อาจจะไม่ได้อย่างที่หวังนะคะ แต่อันนี้เรียกว่ากระทบอย่างแรงๆ กระทบจิตใจอย่างแรงเลยนะคะ ทุกอย่างก็แล้วแต่ต้องตั้งสติให้ดี การแก้ก็คือ จะต้องไปทำบุญโดยใช้แสงสว่างนะคะ เช่นไปถวายหลอดไฟ ถวายเทียน ไปทำบุญเกี่ยวกับคนพิการตาบอดแบบนี้นะคะ ช่วยนำทางชีวิตเรานะคะ อย่างนี้ก็ช่วยได้ค่ะ
ครับลำดับต่อไปคนวันที่3นะครับลำดับที่3นะ คนที่ดวงแย่ต้องแก้ยังไง ได้แก่
คนเกิดพุธกลางคืนค่ะ คนเกิดพุธกลางคืนเนี่ยอาจจะโดนหลายดอกหน่อยในเกี่ยวกับเรื่องของความรัก หรือเกี่ยวกับเรื่องของงานนะคะ เกี่ยวกับตัวเองก็เหมือนกันรู้สึกช่วงนี้จิตใจสับสนวุ่นวายเหลือเกิน ต้องบอกก่อนเลยว่าแนะนำสวดมนต์ไหว้พระนั่งสมาธิบ้างนะคะ แล้วก็ไปทำบุญสุนทานด้วยของแหลมคม เช่นเข็มนะคะ เข็มก็ต้องมีได้คู่กันนะ ไปแต่เข็มไม่ได้นะ <laughs> ค่ะ แล้วก็กรรไกรคัตเตอร์ มีดโกน แบบนี้เป็นต้นนะคะอีโต้ก็ได้นะคะ ประมาณอย่างนี้ต้องไปลงครัวเลยค่ะ
ครับลำดับต่อไปเป็นลำดับที่4นะครับคนดวงแย่ต้องแก้ยังไงคือวัน
วันพฤหัสบดีค่ะ ค่ะสำหรับคนเกิดวันพฤหัสบดีนะคะที่ต้องให้ไปแก้คืออันดับแรกเลย เกี่ยวกับโลงศพ นะคะสร้างวัดสร้างเมรุ ประมาณนี้ได้หมดนะคะไปทำบุญเกี่ยวกับแสงสว่างค่ะไปทำบุญกับคนตาบอดคนพิการจะตัดแว่นก็ได้บางคนตาไม่บอดบางคนสายตาไม่ดีเกี่ยวกับแว่นก็ได้นะคะแสงสว่างได้หมดนะคะอันนี้ก็จะช่วยได้ค่ะ
ครับลำดับต่อไปเป็นลำดับสุดท้ายคือลำดับที่5นะครับคนดวงแย่ต้องแก้ยังไงได้แก่วัน
คนเกิดวันเสาร์ค่ะ ค่ะสำหรับคนเกิดวันเสาร์นะคะอาจจะต้องไปแก้ลักษณะวิธี ใช้ของแหลมคมนะคะถวายพระใส่บาตรก็ได้นะคะเช่นกรรไกรมีดคัตเตอร์เข็มและด้ายเป็นต้นนะคะแล้วก็เพิ่มเติมอีกนะคะอาจจะต้องไปลักษณะช่วยเหลือเด็กและสตรีค่ะไปตามมูลนิธิต่างๆก็ได้นะคะหรือหยอดตู้ก็ได้ค่ะ ที่แน่ๆนะต้องบอกก่อนว่าคนเกิดวันเสาร์เนี่ยควรจะสวดมนต์ไหว้พระ กินเจบ้างเฉพาะวันพระก็ได้นะคะถือศีลกินเจบ้างนะคะอันนี้จะช่วยได้เลยค่ะ ก็ครบกันไปแล้วนะคะทั้ง5วัน
ครับ
นะคะสังเกตไหมท่านผู้ชมจะเกิดอะไรก็แล้วแต่กับดวงเรา เราต้องมีสติ
สติมา
สตังก็มา
ครับปัญญาก็เกิดสตางค์ก็ไหลมาเทมา
ค่ะ ต้องบอกก่อนว่าแต่ละวันเนี่ย ที่แย่ๆเนี่ยเราจะแก้ตามดวงพอแก้ตามดวงสังเกตละทุกอย่างต้องมีสติมาก่อนคุณจะต้องมีสติการสวดมนต์เนี่ยทำให้คุณมีสตินะคือให้สงบพอมีสติมันจะคิดได้ปัญหาทางออก ในแต่ละวันเนี่ยเวลาเกิดเหตุอะไรขึ้นมาก็แล้วแต่โดยเฉพาะคนเกิดวันอาทิตย์ให้ตั้งสติให้ดีอย่าเพิ่งโมโหนะคะเพราะคนเกิดวันอาทิตย์นี่ไวนะบอกก่อนปากก็ไวนะมือก็ไวปากก็ไวต้องมีสติปิดปากไว้จับมือเอาไว้นะคะมีสติแล้วจะได้ไม่ต้องทำเรื่องแย่ๆออกไปนะคะ
ครับถ้าชอบก็กดไลค์ ถูกใจก็กดแชร์กดติดตามกดเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับสุดท้ายนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ